เด็กครับเพื่อนๆตอนนี้ประมาณ 10 โมงเช้านะครับประมาณ 10 โมงเช้าผมก็ ผม มาตอนแรกผมจะปลูกอ้อยนะครับจะปลูกอ้อยต่อแล้วก็คือ ท่อนพันธุ์ยังเหลือนะฮะแล้วก็ ปลูกไปเรื่อยๆนะแต่ว่า ดูพยากรณ์อากาศนะครับคือปลูกเนี่ยคือผมจะขุดหลุม มันมีร่องอยู่แล้วถูกไหมมีร่องอยู่แล้วผมจะขุดหลุมไปอีกเพราะว่าผมจะปลูกให้ลึกเพราะว่า มันจะช่วยเรื่องของ กอมันจะได้ไม่ล้มเนี่ยเราจะได้มีดินกบโคน ในปริมาณที่มากนะครับ จากปัญหาแปลงแรกผมปลูกตื้นนะครับ ชักร่องตื้นปลูกตื้น อ้อยล้มระเนระนาดเลยเพราะว่าไม่มีดินที่จะมากบโคน นะครับแล้วอ้อยมันเวลามันสูงมาเนี่ยมันก็ รับน้ำหนัก รากที่มันยึดกับดินนะมันน้อยนะครับคราวนี้น้ำหนักมันมาจากด้านบนแล้วมันเอ็นไปเอ็นมาถ้ามันรับน้ำหนักไม่ไหว ก็เลยล้มนะครับเพราะนั้น แปลงที่อันนี้เป็นแปลงที่3นะครับ แปลงที่3ที่ผมมาปลูกเนี่ยผมก็ แก้ปัญหาโดยการที่ผมจะไม่ใช้ไม้ค้ำแล้วจะใช้ในกรณีจำเป็นแต่ว่า โครงสร้างด้านล่างเลยก็คือเราปลูกให้ลึกเข้าไว้นะครับปลูกให้ลึกเข้าไว้ ผมดูพยากรณ์อากาศเกี่ยวกับฟ้าฝนแล้วก็คือ ผมจะปลูกอ้อยก็ต่อเมื่อ ฝนมันห่างช่วง เพราะว่า ในส่วนที่เป็น ต้นพันธุ์เป็นต้นกล้าเนี่ยมันมีปัญหาแล้วถ้าฝนมันตกชุกแล้วน้ำท่วมขังแต่สำหรับถ้าเป็นท่อนพันธุ์แล้วอ่ะถ้าเราขุดหลุมลึก เราวางท่อนพันธุ์ดินกบ แล้ว มัน ยังไม่งอกเนี่ยถ้าฝนมันตกน้ำขังท่อนพันธุ์เราอาจจะเน่าเสียหายได้เพราะนั้น ผมจะดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้า10 วันนะภายใน10 วันจะมีฝนไหมมีฝนปริมาณแค่ไหนถ้ามี เบาบางผมก็จะปลูกแต่ถ้ามีแบบหนักๆต่อเนื่องผมก็จะไม่ปลูกนะผมก็จะบ่มท่อนพันธุ์ไว้ก่อน เพราะฉะนั้นท่อนพันธุ์ผมจะสั่งมาทยอยสั่งนะครับทยอยสั่งมาครับคราวนี้ สำหรับ ท่อนพันธุ์ที่ผมยังปลูกไม่หมดนะ อันนี้มันจะมีสีสำโรงเหลืออยู่นะครับ พอดีมันมีพื้นที่เหลือผมจะปลูกฝั่งนู้นอีกสีสำโรงนะสั่งมาเพิ่มเติมแต่ว่า มันจะมีพายุเข้าครับ8 วันต่อเนื่องเลยตั้งแต่วันที่6วันนี้วันที่4 กรกฎาคมนะวันนี้4 4 5 2 วันเนี่ยจะไม่มีฝนจะมีแต่แดดแต่ตั้งแต่วันที่6จนถึง10จับปีครับ8 วัน รวดเร็วรวดยาวเลยบางวัน 40% 50% 60 70 80% ยังมีเลยปริมาณฝนตกนะฮะเพราะนั้น น้ำท่วมขังแน่นอนนะครับน้ำมันจะมาท่วมขังหลุมแต่ว่า หลุมที่ปลูกไปแล้วเนี่ยมันอ้อยมันขึ้นมาแล้วนะครับอ้อยมันขึ้นมาแล้วเพราะนั้นมันรอดแล้วถึงจะน้ำขัง ปุ๊บมันก็ซึมไป ท่วมแต่ว่ามัน คืออ้อยมันเริ่มโตมาโตพอที่จะทนน้ำท่วมขังได้แล้วนะครับเพราะนั้นไม่มีปัญหาแล้วสำหรับ ฝั่งทางนี้ที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยหมดนะครับ ส่วน ฝั่งทางด้านนี้เนี่ยที่กำลังจะปลูกเนี่ยถ้าผมปลูกวันนี้ อีก2วันมันก็ยังไม่งอกหรอกนะแต่ว่า หลังจากวันที่วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม อาทิตย์จันทร์อังคารตั้งแต่วันพุธไปนะ ไม่ใช่ดิ นับวันนี้วันอาทิตย์จันทร์ตั้งแต่วันอังคารไปเนี่ย น้ำมัน จะนองถ้ามันตกนะน้ำมันจะนองท่วมแล้วก็ มันจะทำให้ท่อนพันธุ์ที่ผม แปะไว้ในหลุมเนี่ยมัน อาจจะเน่าเสียหายได้เพราะนั้นผมจะมาชำไว้ก่อนนะครับเนี่ยผมจะมาชำไว้ นี่ผมจะมาชำไว้ ก็คือเอามาแปะไว้ที่ผิวดินเนี่ยนี่ ตีขี้โคลนเป็นตมๆๆเนี่ยแล้วก็แปะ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 ไป ก็กดให้ลึกๆฮะเดี๋ยวน้ำมันระเหยไอ้น้ำมันระเหือดมันซึมลงไปท่อนพันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วไม่ต้องห่วง เพราะว่าเวลาฝนตกมา ก็น้ำก็ไหลออกข้างไป น้ำก็ไหลออกข้างไปมันจะไม่ท่วมขังท่อนพันธุ์นะเพราะนั้นตรงนี้มันจะเป็น จุดที่อนุบาลท่อนพันธุ์ของเราไว้ก่อนเพราะว่าเราสั่งมาแล้วไง ก็เลยอนุบาลท่อนพันธุ์ไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัดปัญหาเรื่องของท่อนพันธุ์เน่าเสีย นะก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ จะปลูกแล้วแหละนะ คือจริงๆอะผมปลูกเสร็จไปแล้วแหละแต่ว่ามันมีงานอย่างอื่นเข้ามานะครับพอมีงานอย่างอื่นเข้ามามันก็ทำให้ เราปลูกไม่เสร็จสักที ก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นด้วยไป ส่งเครื่อง คั้นน้ำอ้อยด้วยไป ส่งท่อนพันธุ์ด้วยตัดท่อนพันธุ์ <coughs> ตัดพันธุ์อ้อยให้เขาอะไรเงี้ยมันแล้วก็งานทางบ้านด้วยธุระอะไรเงี้ยนะครับเกี่ยวกับ ลูกไปซื้อของลูกไปอะไรเงี้ยเพราะนั้นมัน มีหลากหลาย งานนะเพราะนั้น งานปลูกก็เลยไม่ได้ต่อเนื่องเพราะนั้น แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนโดยการที่ อนุบาลท่อนพันธุ์ไว้ในจุดที่น้ำไม่ท่วมขังนะครับ อย่างตรงนี้ คราวนี้ ไอ้ส่วนที่มันน่าจะรอดแล้วก็คือนี่ มันงอกมันโตขึ้นมาแล้วเพราะนั้นไม่มีปัญหาครับน้ำท่วมขัง วันนี้ผม อีก2วันผมกลัวอ้อยมันจะ ไม่สดชื่นก็เลยเดี๋ยว มันจะมีบางร่องที่ผมปล่อยน้ำใส่นี่เห็นไหม ปล่อยน้ำใส่ไปแล้ว ให้มันสดชื่นสักหน่อย ไหนๆก็มาแล้วนะ งอกดีอยู่ครับงอกดี อ้อยสีสำโรงเป็นอ้อยที่ โอ้ผมว่างอกดีนะ เปอร์เซ็นต์งอกแทบจะไม่มีเลยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่งอกแทบจะไม่มีเลย ขึ้นอยู่กับการ เตรียมท่อนพันธุ์ด้วยนะการเตรียมท่อนพันธุ์ ว่ามัน เราบ่มดีไหม แต่มาชุดหลังนี่ผมไม่ได้บ่มเลยมาถึงแกะกล่องก็แปะ ใส่หลุมเลยเพราะว่ามันไม่มีเวลาทำ <laughs> ก็เลย มีหลากหลายวิธีนะเช่น การเพาะกล้ามีการเพาะต้นกล้า มีการขุดมีการบ่มแล้วก็มาขุดหลุมแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ไปวางรดน้ำ แล้วก็ ไม่ขุดก็มีเอาท่อนพันธุ์แปะเลยเพราะรีบ กลัวท่อนพันธุ์มันจะเน่าเสียหายผมก็เลยแปะเลยเดี๋ยว <laughs> จะมาแต่งอีกครั้งหนึ่งอันไหนที่มันตื้นไปเดี๋ยวจะมาแต่ง ตักขึ้นมาขุดหลุมให้ลึกแล้วก็แปะลงไปคืน มันจะมีบางส่วนที่มันสูงแล้วบางส่วนที่มันลึก ตามพื้นที่ครับปรับพื้นที่ไหนที่มัน มีความสูงเนี่ยอย่างตรงนี้เป็นดอนเนี่ยมันสูงกว่าเพื่อนเลยตรงกลางแปลงนะเพราะฉะนั้นผมก็จะขุดลึกอยู่นะครับผมจะไม่ขุดให้มันตื้นถ้าขุดมันตื้นมันจะ ถ้าขุดตื้นแล้ว คือมันเป็นดอนอ่ะน้ำมันไม่อยู่อยู่แล้วเนาะมันต้องทำให้มันเป็นแปลงที่มันเป็นเสมอกันเพราะฉะนั้นต้องปรับระดับร่อง ปรับระดับน้ำไม่ใช่ปรับระดับร่องปรับระดับการปลูกแต่ละ แถวเนี่ยให้มันเท่ากันทั้งด้านซ้าย และด้านขวาแต่ตรงกลางนี่จะเป็นโล่งนะประมาณ4 เมตรแบ่งเป็นกลาง เป็นขั้นแปลงไว้นะครับ มันก็จะเป็น4 แถวเว้น2 เมตร4 แถวเว้น2 เมตร4 แถวเว้น2 เมตรแต่แล้วก็ตรงกลางนี่จะโล่ง โล่งปุ๊บ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน4 แถวเว้น2 เมตร4 แถวเว้น2 เมตรตอนนี้มันยังไม่เห็นภาพครับเพราะว่าอ้อยยังไม่โต แต่เดี๋ยวถ้าอ้อยโตมันจะเห็นเป็นล็อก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 นะมันจะไม่เป็นแปลงเต็ม มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแปลงผัก คล้ายๆแปลงผักกาดผักอะไรอย่างเงี้ยเวลา อันนึกภาพเวลาเราอยู่ในโรงเรียนที่เราก็ไปที่คุณครูให้ไปขุดแปลงผักอะไรเงี้ยมันจะเป็นแปลงเป็นแปลงเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนั้นนะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไป แพ็คท่อนพันธุ์แล้วก็ แพ็คท่อนพันธุ์อ้อยแดงยักษ์นะครับแล้วก็ส่งให้กับคนที่สั่งเข้ามาในรอบสุดท้ายนะครับ ก็ เฟสแรกไม่ใช่เฟสแรกหรอกก็คือตัด มาเรื่อยๆนะครับก็ มันจะเหลือแต่ต้นเล็กๆที่กำลังจะโตนะครับต้นที่โตเนี่ยเหลืออยู่3 ลำมั้ง3 ลำนี้ผมว่าจะแจก 3-4 ลำผมว่าจะให้คนที่รู้จักกันนะ เมื่อวานนี้ก็มีขายท่อนพันธุ์ไป500 โลนะครับ เป็นหมู่บ้านใกล้เคียงไม่ห่างกันมากนะอยู่ในตำบลใกล้เคียงกันนะครับมารับไป นะครับแกเป็นผู้สมัคร พรรคก้าวไกล สอบตกครับสอบตกรอบที่แล้ว ก็ เดี๋ยวรอบหน้ามีเลือกตั้งรอบหน้าเดี๋ยวจะสมัครใหม่ว่างั้น มาแกมีสวนนะมีสวนปลูกทุเรียนปลูก ลิ้นจี่ปลูกอะไรหลายๆอย่างปลูกตะไคร้ปลูกอะไรเงี้ยก็อยากเอาอ้อยไปเสริมด้วยนะครับจะได้มี ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวระหว่างรอเก็บทุเรียนเนี่ย อ้อยมันปลูกไม่ถึงปีมันก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเงี้ยแต่ลิ้นจี่แต่ ลำไยแต่ ผลไม้ ทุเรียนอะไรเงี้ยในสวนในไร่ของแกเนี่ยมันต้องใช้เวลาให้มันโตนะเพราะนั้น ระหว่างรอก็เอาอ้อยไปก่อนแล้วกัน เก็บได้เลย ครับ เอา น้ำทำไมหยุด น้ำหยุดแสดงว่า อ๋อมาละมาละสงสัยแดดเบา มันไกลครับ เนี่ย เวลามันไกลแล้วแดดไม่แรง สายไฟจากตู้ control จากแผง กับ submerse ที่สูบน้ำบาดาลมันไกลกันมากเลย เพราะนั้นมันทำให้ความแรงมันลดลง และอีกอย่างน้ำมันส่งมาไกลมากครับ <laughs> นู่น ระยะทางของน้ำนี่โหไม่น่าจะต่ำกว่า300 เมตรได้ ส่งมาไกลมาก แล้วมันส่งสูงกว่า ส่งในระดับที่มันสูงกว่า ระดับ ต้นน้ำนะต้นปลายน้ำเนี่ยมันสูงกว่าต้นน้ำนั่นเองนะเพราะนั้นต้องใช้แรงงาน มันก็จะมาถึงเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยแรงมาก ถ้าแดดอ่อนนะ แต่ถ้าแดดแรงก็คือออกเต็มท่อ1 นิ้วนะครับ แต่แดดมันอ่อน เพราะมันยังไม่เท่าไหร่มันยัง10 โมงอยู่ แต่สักบ่าย 2น่าจะดีเลยใช้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ทักทายครับยามสายๆนะครับ คลิปนี้ผมอยากให้ ทุกคนใช้ประโยชน์จาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือถ้าเราจะวางแผนปลูกอะไรก็ตามนะครับ ลอง search ดินฟ้าอากาศดูนะ พยากรณ์ล่วงหน้าดูสัก10 วันนะถ้าเราปลูกไปแล้วเนี่ยฝนตกมาใส่มันจะ น้ำท่วมขังไหมไม่ว่าจะเป็นผัก เป็นพืช เป็นอ้อยหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มันมีผล ที่ฝนตกแล้วมันจะมีผลกับ สิ่งที่เราปลูกลงไปนั่นเองนะ คำนวณล่วงหน้า นะผมแชร์วิธีการที่ผมทำแล้วผมทำมา แล้วผมทำมาตลอด เพราะว่า มันใช้ประโยชน์ได้จริงไงครับ เราใช้ประโยชน์ได้จาก เน็ตจากอินเทอร์เน็ตตอนนี้มันใช้ประโยชน์ได้เลยแอปอะไรต่างๆ มัน คือเราเล่นเฟซเล่น YouTube ดูอะไรคือวันหนึ่งเราดูหลายๆชั่วโมงเนี่ยเราหาอะไรที่มันเป็นความรู้หาอะไรที่ มันได้ประโยชน์นะครับ เป็นข้อมูลข่าวสารพยากรณ์อากาศ อันนี้สำคัญเกี่ยว การทำเกษตรเนี่ย พยากรณ์อากาศอ่ะต้องดูให้ตลอดเลย มันเป็นข้อมูลที่ว่าเอ้ยเอ้าอีก3 วันฝนตกเหรอ อันนี้วันนี้ฝนตก อย่างผมเนี่ย เวลาผมไปขายของ พรุ่งนี้ผมดูพยากรณ์แล้วโอ้ยพรุ่งนี้ตลาดคลองถมโพชัยตอนเย็น พายุฝน60% 70%ไม่ไปดีกว่า ผมก็เลยไม่เตรียมของเลย แล้วมันก็ตกมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแบบโหตกแรงแล้วถ้าไปก็คือเสียหายฮะของมันเสียหาย ไหนจะเครื่องไหนจะอะไรอีก เราขายของไม่ได้อีกใช่ไหมเสียเที่ยวอีกเสียเวลาอีก มันมีต้นทุนนะครับ เพราะนั้น เราเติมเน็ตทุกเดือนอยู่แล้ว เราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการคำนวณวางแผนการทำงานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมแชร์ที่สิ่ง แชร์แนวคิดของผมนะแชร์วิธีการของผมนะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็มันก็ดีฮะ ถ้าเกิดใครจะเอาไป พลิกแพลงไปปรับใช้กับของ ตัวเองนะครับ ก็โอเคก็ยินดีนะครับ แต่ถ้ามัน ฟังดูแล้วมันเวอร์มันไร้สาระก็ข้ามๆไปผ่านๆไป ครับผมก็ทำอย่างนี้ของผมนั่นแหละครับใช้จริง เดี๋ยวลากสายไป ก็ นี่น้ำออกแรงอยู่ แรงบ้างค่อยบ้างตามแดดครับ พลังงานฟรี มันก็ไม่ฟรีหรอกเพราะเราเสียค่าโซลาร์เซลล์แต่เราก็ มี น้ำใช้ต่อเนื่องของเราอยู่ ชวนคุยชวนขี้โม้ไป มีคนบอกโอ้ยทำไมผมไม่ทำคลิปให้มันดีๆแบบว่าตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ ผมไม่มีเวลาทำ <laughs> ผมไม่มีเวลาทำกันถามว่าทำได้ไหมผมทำเป็นนะ ผมทำเป็นนะไอ้ตัดต่อคลิปอะไรเงี้ยถ่ายภาพเพราะผมก็เป็นตากล้องมาก่อนผมเป็นช่างภาพมาก่อนนะ ตอนที่ผมทำงานบริษัทอะงานอดิเรกจ็อบอย่างหนึ่งผมก็เป็นตากล้องเป็นช่างภาพมาก่อนแต่ว่า ก็ดูนะฮะมันไม่มีเวลาที่จะทำอะไรจริงๆถ้าจะมานั่งตัดคลิปเนี่ยโอ้โห ผมเอาเวลาไปปลูกอ้อยดีกว่า ผมก็เลยลงคลิปแบบถ่ายแล้วก็ลงไปอย่างนั้นนะ ก็ต้องขอโทษด้วยมันไม่ได้ สวยหรูดูดีอะไรนะคลิปผม ก็พูดไป พูดถ่ายในหน้างานจริงประมาณนั้นนะครับไกล เนื้อหาสาระตรงไหนมันหยิบไปใช้ได้ก็เอาไปใช้กันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตไอ้ ส่วนที่ เป็นต้นกล้า <laughs> ต้นกล้าเป็นไงบ้างต้นกล้ายืนต้นได้แล้วครับนี่ต้นกล้าสองแถวแรก สองแถวแรกแล้วก็แถวที่สามก็มีอีกนิดหน่อย ก็ยืนต้นได้แล้ว เห็นไหม ยืนต้นได้แล้วโอเคเลยนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเข้าร่วมก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทักทายยามสายๆครับสวัสดีครับ